อยากแต่งรูปแบบนี้ แล้วก็แบบนี้ แบบนี้ไว้เขียนคำคม เฮามาเบิ่งวิธีแต่งกันเลยเนาะว่าแต่งแบบใด โอเคสำหรับไผที่ว่ายังบ่ทันมีแอปตัวนี้ให้ไปโหลดออกมาเด้อ พอเฮาจะแต่งผ่านแอปตัวนี้เนาะ เข้ามาเลย อ่า เข้ามาฮอดหน้านี้แล้วให้เฮามาแตะใส่นี้เด้อ โอเค มาฮอดหน้านี้แล้วเฮามาเลือกรูปภาพเนาะ แตะใส่คำว่าอัลบั้มเด้อ เฮาต้องไปถ่ายรูป background เนาะ สีดำไว้รูปหนึ่งเด้อ คือ khu kai khu kai ก็ถ่ายมาไว้นี่แล้วเนาะ เป็นสีดำ แล้วให้เฮามาเลือกรูปที่เฮาต้องการแต่งเนาะ อันนี้คือรูปที่ khu kai จะเอามาแต่งเด้อ เฮาไปแตะเขา อ่า เฮาไปแตะเอามาเลยเนาะ แล้วก็ไปเลือกรูปสีดำเนาะ นี่เลย ที่ khu kai ถ่ายไว้เนาะ เฮาจะได้สีหยังเฮาไปเอาสีนั้นก็ได้เนาะ แล้วมาแตะบอนนี้ โอเค มาฮอดนี้แล้วมาแตะคำว่า Blender นี่เด้อ แล้วเฮามาเลือกตัวนี้เด้อ เลือกขอบเนาะ เฮาจะเอาตัวใดก็ได้ เฮาอยากแต่งแบบใด เฮาก็เลือกแบบนั้นเลย แต่ khu kai จะแต่งขนาดนี้เนาะ โอเค มาฮอดหน้านี้แล้ว ถ้าหากว่าเฮาอ่าอยากให้สีดำ สีดำบอนนี้เนาะ มันยับลง เฮาสามารถใส่มือขยายเนาะ ขยายบีบขึ้นบีบลงเนาะ นี่ แบบนี้ได้เด้อ ถ้าหากว่าเฮาขยายเข้ามันจะเป็นแบบนี้เนาะ ถ้าหากว่าขยายออกมันจะ อ่า แบบนี้ ถ้าหากว่าเฮาอยากให้รูปภาพของเฮายับขึ้นเนาะ เฮาก็สามารถแตะคำว่า อ่า movie เนาะ แตะใส่เลย แล้วรูปเฮามันจะเลื่อนได้เนาะ นี่เลย สามารถเลื่อนได้ง่ายๆสบายๆ แล้วเฮาจังมาแตะใส่ตัวนี้เนาะ เพื่อว่ามาแก้ไขตัวสีดำ โอเค เลื่อนสีดำลงมาเนาะ แล้วอยากให้มันจางๆ เฮาสามารถใส่มือขยายแบบนี้ได้เนาะ ใส่มือเฮาขยายบีบขึ้นบีบลงมันจะ อ่า ได้แบบนี้เลย สำหรับไผที่ว่าถ่ายรูปเนาะ khu kai อยากแนะนำให้พวกเฮาถ่ายใกล้เดน้อยนึง เวลามาแต่งมันจะง่ายเนาะ นี่ เฮาสามารถเลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ โอเค เพียงแต่ซ้ำนี้ก็โอเคแล้ว ถ้าหากเฮาอยากบันทึกเฮาก็มาบันทึกเลย